ก็เลยมาจับจุดตัวนี้ว่ามันออกแล้วมันต้องออกอีกว่ะ ประตูนี่บ่อันมันซื้อๆกันซั่นเขาก็ได้อีกเพิ่นบ่โทรซื้อให้ข้อยซื่อๆ
เออ ตอนสวยๆเล่าว่าโทรซื้อให้ข่อยอีกแน่เออพ่อละข่อยซื้อเบิดข่อยซื้อหลายแล้วว่าซั่น
เอาไว้หลายแล้วเพิ่นว่า เอาให้ข้อยอีกจักห้าโต
ดวงบ่ดียังว่างวดหน้าสิบ่ซื้อได้งวดหน้าแต่ยายซื้อผู้เดียว
ให้ยายซื้อผู้เดียวบ่พ่อ
แต่ยายซื้อผู้เดียว
โอ้หลานผู้นี้เนาะ
บาดนี้
นะคะท่านผู้ชมนะคะ
เอานี่ไปก่อนเดี๋ยวอีก4 มื้อเฮาค่อยมาตามอีกเนาะพ่อเนาะ
เอออีก4 มื้อจึงมาตามร้านไหม
เพราะว่าเพิ่นว่าเพื่อนจะบอกอีก4 มื้อแม่นบ่ค่ะ
เอาทั้งทีละทางเอาทั้งฟ้ายกขึ้นเลยครับ
เอาทางคุณก่อนพ่อเอาทางคุณก่อนก็ได้
นี่น่ะบ่ทันได้ไปถามนี่หนู
เดี๋ยวเราพิมพ์รอไว้อีก4 วันนะคะ
เดียวไม่ต้องกลับด้วย
ชุดเดียว
นี่ก็ชุดเดียวสักเม็ดเดียวแล้วนี่ก็ได้ เม็ดเดียวแล้วนี่
ชุดเดียวเม็ดเดียวบ่พ่อ
เม็ดเดียวหางเดียวแล้ว
พ่อ พ่อมักตัวใดหลายจ้ะ เลขอยู่นี่
เลขอยู่นี่
ค่ะ
ก็ตัวเขียนอยู่นี่แหละเลขตัวเดียวสามตัวนี่แหละ445เลยเหรอ
445รถตี
ค่ะ
445เลยวันนี้
ตัวนี้445เนาะพ่อเนาะ
ครับ445ตัดเลนน้ำแน่อย่าประมาทคักหลาย
44กับ45นั่นที่พ่อ
ครับ ครับ ตัดเลนน้ำแน่
45ว่ามันออกแล้วก็จะกินเด้อ เนาะ
ครับ
แต่ก็พ่อสิมั่นใจได้อีกก็ต้องรอเบิ่งอีก4 มื้อ
แมนอีก 4 มื้อ
เพราะว่าเพิ่นว่า
รออีก4 วัน
จังก็สิมั่นใจได้
แมน
เนาะ
แมน
อันนี้ก็เพิ่งวันที่2 หนึ่งเนาะพ่อเนาะ
วันที่สองมือ
แล้วเฮาก็รอติดตามไปเรื่อยๆ
แมน
แต่ว่าน้องเพิ่นนี่คือเฮาสิบ่รบกวนเพิ่นเพราะว่า ถ้าเพิ่นได้เพิ่นสิบอก
แมนเพิ่นสิบอกดอก
ตากับยายกับแม่เพิ่นดอกเนาะค่ะ
เอาลงเลยค่ะ
มันก็ว่ายุ่งสั่นน่ะ
จ้า
เห็นเบิดได้มันลง TikTok อยู่นี่นะ
แม่เพิ่นนั่นติ
เออ
เนาะน้อง คุณรอก็ขอบคุณพ่อกับแม่
ขอบคุณพ่อกับแม่หลายๆเด้อครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หาซี่ออกมาออกมาว่าซั่นบาดนี้เรียกออกหาซี่ออกมาเลยบาดนี้สั่นก็ว่า
แม่ ฝากไว้ให้หลานซื้อขนมจ้า
นี่ได้ให้แบ่งกันกับนี่
แบ่งกันนะคะ ให้ทุกคน
ว่า
ผู้ใดเป็นผู้บอกแม่ มาที่หลังโมแม่ค่ะ
แตงโมเป็นผู้บอก
ใส่ผู้นอนอยู่นำบ่
แม่น
ปาดเพิ่นว่าจังไดแม่ตอนที่บอกเลขแม่ค่ะ
เพิ่นก็ว่าเลขอันเพื่อนบอกไงตัวหาตัวซี่
ค่ะ
โอ้ยอันนี้ล่ะทายวิดี
โอ้เลขเพื่อนบอกตัวหาตัวซี่
แม่น
งวดวังหันบ่แม่
แม่น
ค่ะ
งวดนี้ได้แม่บัน
งวดนี้เพิ่นบ่ทันได้เว้าเพิ่นก็ว่าตัวซี่ตัวหาคือกลับไปคือเก่าบ่หนีไปไสดอกแม่ว่าซั่น
คือว่าสั้นบ่
มันคือสิบ่หนี
ค่ะ
ไว้วางสิก็เว้าตลกไปเนาะ
เพิ่นเว้าเองบ่แม่ว่าตัวสี่ตัวหา
แม่น
ขอบคุณค่ะ
ตัวเก่าหั่นล่ะว่าซั่น
ตัวสี่ตัวหาบ่หนีติ
ตัวสี่ตัวหาคือเก่าหั่นล่ะแม่
โอ้บนนี้เบอร์ไซส์ตัวนี้แม่
แมนบนนี้เราเลขปีนี้นะเอาแต่ตัวเก่าแล้วมาออกอ่ะ
โอ้เป็นบ่พ่อ
แมน
หรือว่าหาหนึ่งกับหาหนึ่ง
แมน
00กับ00
เพิ่นบอกมาจากงวดแล้วแม่
ว่าเพิ่นบอกมาสามงวดถือเด้
ค่ะ
สี่งวดถึง00พุ่นเด้
โอ้ บอกมาสี่งวดแล้ว
โอ้แต่เฮาซื้องวดนี้มันบ่ได้เฮาก็เลยบ่ตาม
ค่ะ
แล้วไปออกบาดนี้หั่น
ติดติดกันกับจากหาหนึ่งหนึ่งหานี่ล่ะ
จ้าพ่อ
มันติดกัน
เฮาก็ว่ามันหลานบอกบ่ถือจังซี่นะ
ค่ะ
โอ้ยแตงโมบอกว่าถือว่าต้องซื้อดอกว่าซื้อแล้วมันบ่ถือออกอีหลี
ออกอีหลีติแม่
นี่ล่ะมาคักคือตัวสี่ตัวหานี่ล่ะ
ส่วนมากบอกตัวเดียวโคโลนี่บ่จ้า
แม่นตัวเดียวนี่แหละอันนี้
แล้วเด็กน้อยอันอนุบาลหนึงเนาะเด็กน้อยโรงเรียนวัดหนึง
บ่จักคนเลขอยู่
มันบ่จักฮอดเลขเด้จังได๋จังว่า
ท่านได้เปลี่ยน
แม่น
แม่นแต่เขียนเลขก็ยังบ่เป็นอยู่
เพิ่นอายุเท่าใดก็ค่ะ
ว่าอนุบาลหนึ่ง
3ปีบ่
อนุบาลเล็กไง
น้องแตงโม
แตงโม
อนุบาลเล็ก อนุบาลเด็กเล็ก
เอออนุบาลเล็กๆไหม
เพิ่นซื้อเพิ่นเห็นหยังก็ค่ะแม่เห็นอยู่ไสก็
เพิ่นเห็นอยู่โพนนี่ล่ะเพิ่นเห็นเพื่อนเพิ่นว่า
เพื่อนมาหาอยู่โพน
เพื่อนออกมาหาเพิ่นแม่ก็เลยว่าถามมึงด้วยลูกเพิ่นให้อยู่บ่
ค่ะ
ถามให้แม่ดูว่าซั่นแม่เฮงบ่มีเงินว่าซั่นมันก็เลยถาม05กับอัน00ว่าซั่น
ค่ะ
05บ่ออกออก00
เริ่มแรกที่แม่
เริ่มแรกแม่ใหญ่มันมานำกับบ่ได้
ค่ะ
มาออกงวดที่3พี่เด้00เออ05
แสดงว่าน้องนี่เพิ่นเห็นหันเห็นหนีมาตลอดแม่นบ่
มาที่เห็นหล่นที่มีคนหล่นเอา
เพื่อนไปเที่ยวบิ๊กซีอยู่มันก็ว่า
ป๊าดเพื่อนนี่ไปเที่ยวฮอดบิ๊กซีพุ่น
ตอนเอาขี้ดินเขาเถียงหน้านี่ มันว่าเพิ่นบ่อยู่เด้นี่เพิ่นย่างไปพุ่นว่าซั่น
โอ้
เฮ็ดจังได๋เพิ่นสิอยู่บ้านนี่ว่าซั่น
ค่ะ
ต้นไม้ก็ตัดออกเบิดแล้วว่าซั่น
ตอนนี้เพิ่นอยู่อยู่บ่แม่
อยู่ว่าซั่น
อยู่เก่า
ตอนถมที่ดินนี่เพิ่นไปซะก่อน
ไปซะก่อน
ถมแล้วเพิ่นก็กลับมา
บ่อยู่แล้วตอนนั้นตัดไม้อันตัดเฮือนเพิ่นเนาะ
จ้ะ ค่ะ
ตัดเงินเพิ่น
อืมอีพ่อมาตัดฮอดคอเพิ่นมันว่า
จ้ะ
มันมามื้อที่แรกมันมาเห็นต้นย่อขาด
ค่ะ
อีพ่อตัดข้อเพิ่นเห็นหยังว่าซั่นเพิ่นบ่อยู่เลยเห็นบ่ว่าซั่นว่านี่เฮาก็เลยไปอันถามปู่เพิ่นก็เลยว่าเจ้าเอาสังกะสีมาเฮ็ดหม่องเพิ่นอยู่บัดมันมาได้อบัดแม่มันมาส่ง
ค่ะ
เพื่อนมาแล้วว่าซั่นเฮาก็เลยบอกว่าถามคันมาก็ไปถามให้แด้ว่ามันก็เลยว่าตัวหาตัวซีนี่
แสดงว่าแต่ละงวดนี่เพื่อนซิซิมบอกบ่แม่
บ่มันไปเว้านำเขามา
มันไปคุยกันกับเขาอยู่หั่นล่ะ
ไปคุยกับเขาเลยว่าเลขตัวใดแต่ละงวดสิบอก
นั่นล่ะมันก็สิมาบอก
มันก็สิไปถาม
ก็บอกเป็นตัวเลย
เออก็บอกเป็นตัวเลยล่ะ
แต่ละงวดนี่เพิ่นให้แค่หางเดียวเม็ดเดียวบ่แม่
เดียว
หางเดียวตลอดเลย
เพิ่นว่า50ก็คือ50
ค่ะ
อืม
สี่
ตัว4ตัว5
ตัวสี่ตัวห้าเออ ตัวสี่
มันสิว่าตัวสี่ตัวหา
แค่สี่ตัวเดียว มันสิได้เงินเพิ่น
ค่ะ
หัวอันงวดมันออกหา
เอาหาใช่
สี่เนาะมันถือว่าตัวสี่มัน
ค่ะ
เอาตัวสี่สิเอามาให้จังได้มันมีตัวเดียว ไปถามไหมไปถามไหม
ค่ะ
เอาอีแม่ก็เอาหาใส่ตัวว่าซั่นมันรู้จักเลขหาบ่เจ้าว่า มันก็เลยว่าเอาหาใส่เคยพอแม่นแม่นแล้ววะเอาหาสี่สี่หานี่ล่ะซั่นดอก
ตรงๆเลยเนาะแม่เนาะ
เพิ่นนี่ผัดไปทางโมแมนพุ่นน่ะ93พุ่นน่ะไปทางอื่นพุ่น
ขนาดเรามันมั่นใจหา
ก็เนาะก็มาข่อยซี่ใส่เห็นบ่ข่อยไปอยู่ทาง
ผมซื้อแล้วบัด
ไปทางผู้ข่อยเลยเฮาได้ว่านั่นเด้ตัวนี้ล่ะ
จ้าแม่
ติ
เฮาซี่ตัวเดียวเลยสี่หาสี่
บอกฮอดทีมงานไปซื้อไว้มันสิเต็มที่พ่อ
พ่อสิบ่ฝันนี่เลขมันเข้าแล้ว
แม่นเพิ่นก็ฝันว่าเฮาขางัวขาหยังพุ่นโอ้ผัวกูถือเลขแล้วนี่ว่า
ค่ะ
โอ้ยบ่มาเบิ่งบ่แม่นซ้ำ
ไปเปลี่ยนเลขบ่
ไปเปลี่ยนเลข
บ่แม่นเปลี่ยนเลขบอกเขาผิด
ค่ะ
อันว่าจะได้เห็นล่างอันละ200อันน่ะหากไปบอกเขาว่าบน200บัดนี้ล่างมันได้50 บาท
แล้วเฮาสิไปถามอีนั่นก่อนนั่นอีอันพ่อใหญ่มันตัดหญ้าอยู่หั่นมันสิเข้ากันอีกบ่กับผู้นี้
โอ้ยเลข
เมื่อกี้มันเข้ากันเด้
เข้ากันสู้
อันนั้นก็เด็กน้อยบอกบ่แม่
อันนั้นมันปี5 เดือนนั่นน่ะ
นี่
ผู้หญิงคือผู้ชายค่ะ
ยิ่งคือกันอันนั้น
โอ้แสดงว่าเพิ่นก็มีเส้นคือกันติ
บอกตัวเดียวกันเลยดิ
เพิ่นนั่น แม่น
เอางวดที่แล้วก็บอกคือกัน
แม่นก็จังว่าเฮา4 4 4 5
ตัวเดียวกันเลยบ่
เออ
แม่น
ที่หาคือกัน
ค่ะ
ก็ยังว่า
ข้อยก็เลยไปเถียงหน้าเขาข้อยก็เลยไปเขียน
เพิ่นบ่เคยซื้อเลขเด้นั่น
เพิ่นบ่ซื้อเลขเด้
เพิ่นถือ5,000
เพิ่นเลยซื้อนำมัน
เพราะว่าเลขมันตรงกันสิบ่พ่อ
เพิ่นเลยซื้อบัดนี้ซุมมัน
เขียนไป
ซุมมันเล่นน้ำกันน่ะได้เบิดทุกคน
ค่ะ
ซุมมันเล่นน้ำซุมข่อยนี่ได้เบิดทุกคนนะบ่ได้
ก็ถ้ามันแม่นๆน่ะนะเฮาก็ซื้อไว้เนาะมันก็เว้า
ถือเบิดทุกคนซุมมันเล่นน้ำนี่ซุมมันเล่น
แล้วก็เจ้าก็ซาว่าบ่ถือแต่เสาหัวแล้วโอ้ยเบิ่งบ่ใหญ่เตียงได้3,000เด้อ
บ่ถึกแต่เสาหัวว่าเขาซาเมิดบ้านบ่จ้า
เบิดบ้านได้ว่าพ่อใหญ่เตียงได้
น้ำฝนหนีไปนอนอยู่โลกไป
เพราะว่าพ่อใหญ่เตียงซื้อ
เขาก็ซา
เนาะ
เขาก็ซาตัวพ่อใหญ่เตียงบอกคักบอกแน่ว่าซั่น
พ่อ
ครับ
อันนี้ของงวดวันที่
16
มีนา
16มีนา
68นี่บ่ค่ะ
ครับ
นี่คือน้องบอกแล้วเนาะค่ะเนาะ
แม่
เดี๋ยวรอดูตัวเลขนะคะ หลานบอกแล้วนะคะ งวดนี้
พ่อมักตัวใดบ่ค่ะ
ไม่ก็
เข้ามาแล้วสี่งวดติดเนาะแม่เนาะ
ครับ45งวดนี้อย่าลืม มักตัวใดก็ต้องซื้อติดไว้
จ้า
มันออกหาซีเขาก็ซื้อซีหาหาซีเขาน่ะเนาะ
บ่ให้ลืม
45
45อย่าลืม
อย่าลืม
ไปกลับบ่
มักตัวใดก็ต้องซื้อ45ติดไว้งวดนี้
เอาตัวนี้ไว้น้ำบ่พ่อ
พอหันมาทางนี้น้ำแน่จ้า
ตัวไหนก็พ่อตัวไหน
เฮาละอันดีใจว่าสันว่าผัวถือเลขเนาะ
45สี่ตัวกับ445เลยบ่พ่อ
ครับสามตัวกับ445เลย
ตัวนี้เด้อพี่น้อง
ผู้หญิงสินอน
445นะคะท่านผู้ชม
บ่จักอันนั้น
ผู้หญิงตัวคนจึงว่าเป็นเพื่อน
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไปมันสิไปเคาะต้นไม้ที่พ่อมันตัดป๊อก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 มันก็เว้ากันมอมแม่มอมแม่มอมแม่อยู่นั่นล่ะมาซ่อมเบิ่งมันก็สิบ่บอกเฮาแม่50คือเก่าว่าซั่น
ค่ะ
ก็วางสิ
งวดออก50บ่แม่
เออสิบอกก่อนเฮางวดหนึงพุ่นเด้อช่วงหน้า
บอกล่วงหน้าเลยติแม่
มันก็เลยมาเอาโอ้ย50
บอกกอดปูหลาย
กอดปอนกูกอดก่อนปูอยู่
ปูมาน้ำหลังก็ได้50คือกัน
เห็นไหม
เลยได้สอง
ไม่ใหญ่มันบ่ได้โทรบอกได้อยู่พัทยามันก็นำเลขหลานมันก็ได้50
พ่อ
ครับ
ร้านน้อยที่บอก54งวดวันที่ 16 มีนาคม 2568ท่านบอกแล้วบอกพ่อ
บอกแล้วครับ
ท่านบอกตัวใดพ่อ
45 445
เอามันก็ออกไปแล้วพ่อ
ออกกระจักแล้วหลานบอกจังที่
ท่านบอกแบบนี้
หลานบอกแบบนี้ก็บอกตามหลานบอกกันแล้วงวดก่อนคือกันหลานบอกว่า4554
ค่ะงวดนี้ก็บอกแล้ว
งวดนี้ก็บอกต่องวดแล้ว
ย้ำตัวเลขก็ดูพ่อ
แล้วก็พ่อตัวใด
45 3ตัว445
45 3ตัว445เอาพี่น้องผู้ใดเขามาติดตามรับชมนะคะก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้อง
ตัวนี้ไว้แม่นบอกพ่อ
แมนมักตัวใดก็ซื้อไว้รถแต่หากอย่าลืม
เป็นตัวเลขนะ คะของ พ่อเตียงนะคะน้องแตงโมเป็นคนบอกเนาะแม่เนาะสี่งวดติดเนาะแม่เนาะ
ผู้ใด ตัวใดก็
นะคะ
ซื้อ
ซื้อ
ไว้รถ
เออแต่อย่าลืม45
จะให้ติดตัวนี้ไว้นะ
แมนให้ติด45ไว้นำ
หลายๆคนเพิ่นปฏิว่าโอ้ยมันเขาก็ออกไปแหม
เอ้าบ่มักก็บ่ได้ว่า
ค่ะ
อยากให้ติด
เอออยากให้ติดไว้
อยากให้ติดตัวใดก็พ่อ
45
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ